กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาโต้ Channel เนาะ มื้อนี้บาโต้สิมาอันขอบคุณ อันทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมบาโต้ Channel เนาะ จนมาถึง จุดที่แบบว่าผ่านกฎ YouTube แล้วก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะพี่น้องก็คือข้อยได้รับ PIN จาก YouTube แล้วเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวเฮาสิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะสำหรับ PIN นี่ข้อย ส่งไปให้เอื้อยอยู่ประเทศไทยเนาะอยู่ศรีสะเกษเนาะให้เพิ่น หับ PIN ให้เนาะเฮาบ่ได้ส่งมาลาวเพราะว่ามัน มันยากเรื่องโควิดอะไรพี่น้องก็เลยเฮาส่งไปให้เอื้อยอยู่ ศรีสะเกษเนาะให้เพิ่นเปิดให้เบิ่งแล้วก็ส่งรหัสมาให้เนาะก็เดี๋ยวค่อยสิขึ้นรูปให้เนาะก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ ขอบใจหลายๆเนาะทุกคนขอบคุณขอบใจ อัน ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเนาะที่เบิ่งคลิปบอโต้เนาะ อันคนลาวคนไทยกับพี่น้องกันเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบใจบ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใดเนาะก็ดีใจแหละพี่น้องแล้วก็สาว อันสาวภูหรือว่าแม่น้องภาษายเนาะเพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะพี่น้องก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปบอโต้เนาะ จนถึง สี่พัน ชั่วโมงนะแล้วก็ผ่านเนาะ หลังจากที่ผ่านมาแล้วเนาะผ่านกฎแล้วก็ข้อยก็ได้ อัน ตั้งค่าให้ส่ง PIN หรือว่าส่งรหัสหกโตเนาะส่งมา ตอนแรกว่าสิส่งมาอยู่ลาวแต่ว่ามันยุ่งยากพี่น้อง เพราะว่าอันการขนส่งนี่เฮาสิบ่ฮู้หรือว่าเฮาสิบ่มี อันเลขไปรษณีย์ที่เขาส่งมาเนาะพี่น้องรหัสพัสดุเฮาบ่มีเนาะเวลาเขาส่งมาลาวนี่เฮาสิบ่ฮู้เลย เฮาก็เลย คิดว่าเออแบบนี้นี่เฮาส่งส่งไปไทยดีกว่าเนาะส่งไปเอื้อยอยู่ศรีสะเกษเนาะให้เพิ่นเปิดให้เนาะเพิ่นก็ ไปอยู่นำปัวและเอื้อยเอื้อยวันเนาะ อ่า มื้อนี้เพิ่นก็ส่งมาบอกว่า PIN เจ้ามาแล้วเด้อแล้วก็ส่งมาให้มาขอบใจหลายๆเนาะที่ส่งมาให้บ่าวโต้เนาะ ก็ ตอนนี้บ่าวโต้ก็ผ่านทุกอย่างแล้วแล้วก็เงินใน YouTube เนาะก็ ยังบ่หลายพี่น้องก็คือ เดือนหนึงก็ได้บ่หลายหรอกเนาะก็เฮาเว้าว่าเป็นจำนวนเงินบ่ได้เนาะเพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็หลักพันนั่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ด YouTube นี่ เฮ็ดได้ประมาณ อัน สองสาม เดือนนี่แหละพี่น้องหลังจากที่ค่อยเฮ็ดจริงจังเนาะอัน YouTube แต่ก่อนเป็น YouTube ของสาวภูหรือว่าแม่น้องภาษายเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไปประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดเลยตอนนั้นก็มีผู้ติดตามอยู่ แปดสิบ คนนี่แหละพี่น้องสำหรับแม่น้องภาษายเฮ็ดตอนนั้นแล้วก็บ่โต้เริ่มมาเฮ็ด YouTube ตอน เกี่ยวข้าวแล้วเนาะหลังจากที่ปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วนี่บ่โต้ก็เริ่มเฮ็ด YouTube แบบตอนแรกๆก็บ่ได้แบบว่าที่ บ่บ่ได้คิดว่าสิผ่านเนาะพี่น้องผ่านกฎ YouTube ก็ลงลงคลิปอันถ่ายรีวิวรถพี่น้องเนาะคลิปแรกเลยก็คือคลิปอันรีวิวรถค่อยไปซื้อรถมาแต่ว่ายังบ่ได้รีวิวให้ทุกคนเบิ่งก็เลยถ่ายแล้วก็ลงไปเบิ่งลองเบิ่งมื้อหนึ่งเนาะหลังจากที่ลงไปแล้วผ่านไปมื้อหนึ่งคนเบิ่ง ห้าพัน พี่น้องก็ดีใจเนาะตอนนั้นแหละจากนั้นก็คนเบิ่งเรื่อยๆจน สามหมื่น วิวแล้วตอนนี้พี่น้อง สามหมื่น กว่าแล้วแล้วก็อีกคลิปหนึ่งคลิปที่สองที่ค่อยผ่านกฎ YouTube ก็คือ สี่พัน ชั่วโมงก็คือคลิปอันเล่าประสบการณ์ที่แบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้อย่างแน่เนาะพี่น้องก็ได้รถได้บ้านได้ที่ดินพี่น้องเนาะก็คลิปนั้นนี่คนเบิ่งเกือบ สามแสน เนาะพี่น้องประมาณ สองแสนเก้าหมื่น กว่าวิวแล้วพี่น้องก็ขอบใจหลายๆเด้อที่อันกดเบิ่งรับชมคลิปบาโต้เนาะพี่น้องก็ขอบใจหลายๆนั่นแหละพี่น้องก็ดีใจแฮงเนาะก็บัดนี้ก็น่าสิได้เงินเดือนจาก YouTube และพี่น้องก็ตอนนี้ก็เงินเดือน YouTube ก็ยังบ่หลายและยังบ่ฮอดอันหนึ่ง หนึ่งร้อยดอลลาร์ดอกพี่น้องก็ถ้าเกิดว่าถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่เขาสิส่งเงินมาให้เฮาเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนก็ไผเบิ่งก็อยากให้ทุกคนนี่อันติดตามรับชมเฮาต่อๆไปเนาะต่อไปนี่ก็บ่าวโต้สิลงคลิปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็พี่น้องสำหรับคลิปอันต่อไปเนาะบ่าวโต้สิเล่าประสบการณ์ที่แบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะอ่าเฮ็ดงานจังไดจังได้เงินจะเก็บเงินได้พี่น้องถึงมีเงินซื้อที่ดินซื้อรถซื้อเฮ็ดเฮือนนั่นแหละเนาะพี่น้องแล้วก็ใน อี พี ที่ที่สามเนาะเดี๋ยวสิเล่าประสบการณ์นั่นแหละพี่น้องก็ฝากอันติดตามบ่าวโต้เด้อทุกคนเด้อแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวโต้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี